อุ๊ยเจ้าการ์ตูนแคทปรากฏตัวแล้วดูมันทำท่าสิ อุ๊ยไดโนเสาร์จะจัดการกับมันยังไงเนี่ย
ฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
โอ้ ตรงนี้มีเห็ดอยู่ด้วย อุ๊ยลองทานดีกว่า อร่อย หอมจังเลย
Wow.
อร่อยอ่ะ เค้กทานอะไรเหรอจ๊ะ โอ้ เจนมาดูสิ นี่มีเห็ด ฉันลองทานแล้ว
Wow.
หอมหวานอร่อยมากเลย ฉันลองทานบ้างนะ อร่อยจริงๆด้วย ใช้ได้เลยอะเค้ก ใช่ไหม ใช่เลย เฮ้ยสาวๆทำอะไรกันเหรอ มาดูสิ จิมมี่ดูสิ มีเห็ดอยู่ด้วยนะ โอ้ เห็ดเหรอ พวกเธอกินมันไปแล้วเหรอ ใช่อะสิ ฉันลองกินบ้างได้ไหมอะ ลองดูสิ โอ้ รสชาติเป็นแบบนี้นี่เองเหรอเนี่ย อุ้ย อุ้ย ทำไมฉันรู้สึก โอ้ อุ้ย ฉันปวดท้องอ่ะ เค้ก เจน ทำไมเธอกินแล้วไม่ปวดท้องหรอ ไม่นะ ฉันสองคนกินพืชเป็นประจำอยู่แล้ว โอ้ย แต่ฉันปวดท้องอ่ะ ช่วยด้วยจิ ปวดแบบไหนล่ะจิมมี่ <laughs> ปวดเอื้อ <laughs> บ้าจริงเธอนี่ ไปเข้าห้องน้ำเลยแป๊บ ขอตัวแป๊บหนึ่งนะ โอ้ย ไปหาที่แอบเข้าห้องน้ำดีกว่า โอ้ย ตรงนี้น่าจะโอเค เอ้ย อ้าย ค่อยยังชั่ว เออ อ้าย ค่อยยังชั่ว เฮ้ย อุ๊ย มีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ สีแปลกๆ โอ้ ไข่ไดโนเสาร์ ว้าว สีสวยมากเลยอะ ต้องไปบอกเค้กกับเจนมาดูดีกว่า จิมมี่ทำธุระเสร็จหรือยังนะ เสร็จแล้วทุกคน ฉันมาแล้ว ฉันจะบอกว่าเมื่อกี้ฉันเจอไข่ไดโนเสาร์ด้วยนะ
Wow.
ฮะ อะไรนะจิมมี่ เธอเจอไข่ไดโนเสาร์เหรอ ใช่เลย มาสิ ฉันจะพาไปดู สวยมากเลยนะ นี่ไงทุกคน อยู่นี่ โอ้ จริงด้วย ไข่ไดโนเสาร์ สีสวยมากเลย โอ้โห โอ้ ไม่นะ การ์ตูนแคทมันก็มาดูไข่ไดโนเสาร์เหมือนกันเหรอ โอ้ยน่ากลัวทำยังไงดีทุกคน ฉันว่าพวกเราหนีกันก่อนเถอะ แล้วไข่ไดโนเสาร์ล่ะ ไม่แน่หรอกการ์ตูนแคทจะอาจสังเกตไม่เห็นก็ได้ไปพวกเราหนีเร็ว น้องๆดูสิ เจ้าการ์ตูนแคทมันเดินไปเดินมาดีนะเนี่ยมันสังเกตไม่เห็นไข่ไดโนเสาร์ อุ้ยน่ากลัวจังเลย อุ้ยเจ้าของไข่แน่ๆเลยเจ้าของไข่มาแล้ว อุ้ยเจ้าการ์ตูนแคทมันปรากฏตัวแล้วดูซิว่าไดโนเสาร์เจ้าของไข่จะจัดการกับมันยังไง เอ้ามันหนีไปได้ทัน
ใช่แม่
อุ้ยร้ายกาจจริงๆเลยอะ โอ้ทันทรงผมใหม่นะเนี่ย แม่ตัดให้
ประหยัดตังค์
<laughs> ประหยัดตังค์โควิดด้วยเนาะ ยังไปร้านไม่ได้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียน
ประหยัดตังค์ด้วย
เอาประหยัดตังค์ด้วยฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะโอ้โหอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
ไดโนเสาร์
โอ้โหไดโนเสาร์น
อุ้ย
อนรอรถเพียบเลยโอ้โห รถเต็มเลย
ขน นี่ ขนไดโนเสาร์รถขนไดโนเสาร์
<laughs> โอ้รถขนไดโนเสาร์ว้าว ไปเที่ยวกันเหรอไดโนเสาร์
พาเข้าไปในกรง
โอ้พาเข้ากรง <laughs> โถเอ้ยเราก็นึกว่าจะพาออกไปเที่ยวอิสระเสรีจับขังกรงเฉยเลย <laughs>